สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ จังหวัดระยองนะคะ ที่มาเจอในช่อง YouTube ของครูยุ้ยนะคะ ที่ได้มาสั่งซื้อกาแฟนะคะ แล้วก็กล่องดำทองนะคะ ลูกค้าแจ้งว่านะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ค่อยได้กินหวานอยู่แล้วนะคะ ซึ่งครูยุ้ยก็ขอตอบเลยนะคะ ใครที่สั่งร้านของครูยุ้ยนะคะครูยุ้ยจะถามรายละเอียดลูกค้านะคะ และหลายๆ คนมาคอมเมนต์นะคะว่าทานยังไงกินยังไงนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ สั่งซื้อที่ร้านเขาได้ตอบหรือเปล่านะคะ ทางนี้นะคะ ก็จะถามรายละเอียดของลูกค้าก่อนว่าให้กินแบบไหนยังไงนะคะ ลูกค้าจังหวัดระยองท่านนี้นะคะ เป็นคนที่ ไม่ได้อ้วนลงพุงนะคะ เหมือนอ้วนทั่ว ๆ ไปนะคะ เขาเรียกว่าอ้วนกลมๆนะคะ แบบกลมๆแบบนี้นะคะ ซึ่งครูยุ้ยก็แนะนำว่าถ้าเราทานกาแฟทั่ว ๆ ไปได้นะคะ ก็สามารถทานกาแฟนางบีได้ ให้ชงกาแฟนางบีตอนเช้านะคะ แต่เพื่อเป็นการปรับร่างกายให้ลูกค้าทานกาแฟเปล่าๆเพียวๆเนี่ยชงกับน้ำร้อนอ่ะ ประมาณ 3 วัน แล้ววันที่ 4 นะคะ หลังเสร็จประมาณเที่ยงๆบ่ายๆให้ กินกล่องดำทองคุมหิวนะคะ เผาผลาญระบบไขมันในร่างกายนะคะ สิ่งแรกนะคะเมื่อได้รับกาแฟไปถึงนะคะ ก็ ให้ถ่ายรูปตัวเองนะคะ แล้วก็ดูสัดส่วนถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะ ไม่ จะรีวิวส่งมาให้ครูยุ้ยก็ได้นะคะ ถ้าใครแต่ว่าถ้าไม่ได้ส่งมาก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้ทุกท่านเก็บความภูมิใจเอาไว้นะคะ ว่าตั้งแต่วันที่เรากิน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะ มีเวลาของมันไม่ใช่บอกว่ามันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ หลายๆท่านก็ มีการโวยวายว่าไม่เห็นมีการถ่ายเลยนะคะ มันไม่ใช่ยา ไอระบายนะคะ มันไม่ใช่ยาระบายนะคะ มันเป็นส่วนปรับในเรื่องระบบลำไส้นะคะ เท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องดีท็อกเพราะว่าสารสกัดจากส้มแขกนะคะ ช่วยในเรื่องระบาย แต่ถ้าคนที่สุขภาพภายในลำไส้ของเราดี มันก็จะเป็นการถ่ายปกตินะคะ ขออภัยในแก้วนิดนึงนะคะ ชงมา นานแล้วนะคะ <laughs> แก้วตัวโปรดนะคะ ที่ชงให้ทุกท่าน กินดื่มอยู่ทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ กาแฟ 250 นะคะ กล่องดำทอง 290 ตอนนี้ของครูยุ้ยหมดพอดีเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวรอล็อตหน้านะคะ เซตนี้นะคะเบ็ดเสร็จก็คือ ไม่ใช่ 200 540 นะคะ กาแฟ 1 ห่อนะคะ มีสินค้าอยู่นะคะ แต่ว่ากล่องดำทองหมดแล้วเมื่อวานลูกค้า สั่งซื้อกันไปเยอะมากๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณค่ะ